สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องเป่าเป้ยกันค่ะวันนี้มาเล่นเกมวิดีโอกันค่ะ วันนี้เราจะเข้าเซิร์ฟเวอร์คนเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะได้หนึ่งคนแล้วกันนะไม่ต้องมายุ่งเลยเราจะเล่นคนเดียวนะจ๊ะ ไม่อยากเล่นกับคนบ้า ไม่อยากเล่นกับคนที่ไม่รู้จักไม่เอาเราไม่อยากเข้าอ่ะไม่เอา เราจะเล่นคนเดียว กูเล่นคนเดียวเล่นเก่งตาย นี่แกไม่รู้จักเลยเหรอว่าฉันอยากจะชอบเล่นคนเดียวแกนะให้ฉันบังคับ ให้ฉันเข้าไปเล่น กับเพื่อนๆที่ฉันไม่รู้จักแต่ฉันชอบเล่นคนเดียวจะตาย เข้าไปเรียนนี่ดีกว่า นี่เลยเข้าไปอ๋อ ไม่เอาเอาคนเดียวคนเดียวคนเดียว หนึ่งคนนะจ๊ะฉันไหนเข้าไปได้คนเดียวอยู่แล้วบ๊ายบาย ดูสินับถอยหลังไปไวมาก แบบไวแบบไวก็จริงนะ ชมนะ เราจะไปเก็บของให้มันจบๆไปนะคะ เราอย่าทำให้มันเสียแรงอ่ะ นี่เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว อ้าว อีกนานไหม เข้าเกมมันก็เป็นเรื่องง่ายแล้วนะ เข้าเกมมันก็เป็นเรื่องยากแล้วนะไม่ยอมเข้าไปสักทีอ่ะ เข้าไปแล้วเย้ ไปตัดไม้กันเลยตัดไม้ทำไมเราตัวประหลาดขนาดเนี้ย เฮ้ย ไอ้ยา เราจะมาตัดไม้กันค่ะ ทำไมมันไม่มีเสียงอ่ะอยากได้ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ยาเฮ้ยเปิดหน่อยเปิดดิ เสียงเบา อ๋อเสียงเบาๆฉันว่าเสียงมันเบาขึ้น หมาป่า อย่า จะตายแล้ว อย่าเจอกวางนะ กวางบ้า ไอ้กวางมันบ้าบอมากเลยนะคะทุกคน ในนี้มีหีบ เอาเหล็กไปด้วย เฮ้ย อะไร อะไรอ่ะโอ้ เหล็ก ที่รักษา ที่ปรุงยาหรือเปล่ารักษาแหละ มีตรงนี้มีอะไรบ้าง ก็ไม่มี <gasps> มืดแล้ว อะไรอ่ะ เฮ้ย ไฟดับ โถ ว่า38 นาที ไม่เอา เราจะหลบ เราจะหลบอีกวาง เราจะหลบอีกวาง เราจะไม่เอาอันนี้ เราจะไม่เอาอันนี้ เราจะไม่ปิด เราจะปิดไว้นี่แหละ ไม่มีไฟฉาย อีกวางมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะ ดูดิ ออกไปจากที่นี่ อยู่นี่ วิ่งตามอีกวางดีกว่า นี่แหละ เนี่ย นี่เนี่ย แล้ว ไม่ได้ จำไม่ได้ จำไม่ได้ อีกกระเป๋าเป้เราไม่มีอะไรเลย เราจำได้ว่าตรงนั้น อะไรอ่ะ ก็ไฟดับไปเถอะ โอ้ ไม่ต้องไปเติมหรอก เราจะอยู่ที่นี่ให้มันจบๆไป มันก็จะได้รอด แต่เราก็ยังไม่หิวแหละ โอ้ ไม่นะ ที่รักษาของฉัน ฉันต้องลงไปเก็บ โอ้ ฉันทำมันตกเองอะ ที่มันเพราะว่าฉันอะ ฉันไม่ขี้เกียจตกไป ฉันน่ะขี้เกียจตก โอ้ น่ากลัว ในที่สุดก็ไปจับมาแล้ว แต่วันนี้เรายังไม่ เขาบอกว่า ดับแล้ว มันก็ไม่ได้บอกเลยว่าเราหลงทาง คืนที่สอน เราอะเผลอตกลงมาโดยที่ไม่รู้ตัว โอเครักษาสักหน่อย มาอีกกองไฟเราอะ อุ้ยวันนี้มีคุณลุงมาแล้วไอ้ดับไฟดับแล้วจ้ะ <gasps> Oh my god ฉันต้องไปเอากระเป๋าเป้ก่อนไหม อีปา <laughs> แกอย่าตกน้ำนะอย่าตกน้ำนะออกมาจากซีดีนะ ไอ้ยาไอ้ยา ไม่มีเนื้อนะ เอาไอ้นี่ไปด้วยดีกว่า ไม่เห็น นี่แหละนี่แน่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 นี่นี่แน่โอ้ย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 วิ่งหนีทำไม ขากระต่ายไม่มีเหรอ อุ้ย ไม่มี อยากกินดิบ โอ้ my god มีหมาป่าได้โอ้ my god ฉันว่าไม่เอาดีกว่า ฉันต้องไปเอาขากระต่าย ตรงนั้นมีกระต่ายนี่นาก็ดีนะ เดี๋ยวไปดูกระท่อมตรงนั้นสักหน่อยถึงจะได้ดีโชคดี อย่าวิ่งหนีจ้ะอีหนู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  ตกน้ำไปแล้วตบน้ำแล้วก็ไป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 ทำไมต้องวิ่งไวด้วยเอ้าน้องมันตุยแล้วโอ้นี่นายเจอแล้วขากระต่าย ไปดีกว่า ไปหาคุณลุงคนนั้นนะเขาอาจจะโชคดีนะ เราอะต้องการขากระต่ายมานานแล้ว ขอไฟฉายนะคะ อีลุง มีอีกอันนะคะ ขอ มีนกหวีดด้วยแต่ขอถุงดีแล้วกันนะคุณลุงคะหนูขอถุงดีนะคะแย่ได้ถุงดีมาแล้ว คุณลุงต้องการอีกอะไรโอ้ไม่รู้จัก อีนี่ก็ไม่รู้จักค่ะ ฉันต้องไปดูกระท่อมตรงนั้นนะมันจะเจออะไรน่ากลัวน่ากลัว อ้าวอ้าว อะไรอ่ะ อุ้ย มีหวีดด้วย มันใช้ได้จริงปะ เดี๋ยวเรากลับไปตัวนี้ อันนี้มันเอามาหวีดได้ไหมเนี่ย อันนี้เอามาหวีดได้ไหม เฮ้ย เอาหวีดไม่ได้เสียแล้วโอ้เสียแล้ว มีอีกเหรอ ที่นี่มีหวีดเยอะ <gasps> ไฟจะดับแล้ว มันจะดับจะไม่ไปใช่ <gasps> ตรงนี้ ไม่กลัวไม่กลัว กลัวกวางกวางกวางกลัวไหมกลัวเปล่า กลัวเปล่าฮะ ไม่ต้องมายุ่ง อีกวางฮิว ว้ายาอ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 ยา อยามายุ่งอยาอยาอยา ก็จะบอกว่าอย่าไอ้โว้ยตาเหลวเนี่ย แสบตาแสบตา โอ้ยต้องหนีแล้ว ฉันต้องซ่อนไว้ที่ไหนที่มันต้องนิ่งไง ออกไป ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันเช่นกันนะคะ